ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าวันนี้มีตั้งค่าดีๆมาแจกอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตั้งค่าดึงหัวติดหัว 100% อีกแล้วนะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่นะครับก็อย่างที่ทุกคนบอกนะครับโนว่ามันดีจริงนะครับเนาะและตั้งค่าของพี่นะครับผ่านการ test ผ่านขบวนการที่แบบว่าไม่ใช่ตั้งค่ามั่วๆนะครับเนาะที่จะเอามาแบบมั่วๆนะครับเนาะก็คือพี่ขอการันตีเลยนะครับกว่าจะได้แต่ละตั้งค่ามานะครับเนาะทีมงานของพี่นะครับเรียกได้ว่าอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็คือผ่านการ test มานะครับเนาะเรียกได้ว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นปัจจุบันดึงหัวเป็นแล้วนะครับสำหรับอยู่กับพี่นะครับเนาะและพี่ก็ test 3ระบบแน่นอนนะครับเนาะก็คือดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและดึงหัวเป็นเลยนะครับสรุปมาก็คือคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะดึงหัวไป10นัดเข้าหัวไป5นัดคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดเลยนะครับเนาะทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่ามีตั้งค่าดีแล้วนะครับเนาะเราจะดึงหัวยังไงก็ขึ้นนะครับไม่ใช่นะครับก็คือ1เลยต้องฝึกฝนนะครับ2เลยต้องมีทักษะนิดนึงนะครับในการดึงหัวนะครับต้องรู้เชิงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเรามีตั้งค่าดีนะครับเนาะก็จะมีโอกาสติดหัวแน่นอนนะครับเนาะดีกว่าจะไม่มีตั้งค่าอะไรเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเกม Free Fire เป็นเกมล็อกเป้าหรือว่าเกมล็อกหัวนั่นเองครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่มีตั้งค่าที่ดีนะครับเนาะก็แสดงว่ามันจะล็อกหัวแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะเวลาเราดึงหัวนะครับต่อให้เราไม่มี skin ปืนนะครับเราก็สู้คนที่มี skin ปืนได้นะครับทุกคนมันมีข้อดีหลายอย่างนะครับเนาะที่แบบว่าถ้าเราดึงหัวเปลี่ยนมันได้เปรียบนั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะอันแรกนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองแล้วก็เริ่มจากทั่วไปเลยนะครับเนาะอยู่ที่195นะครับสำหรับทั่วไปนะครับก็คือทุกคนต้องรู้นะครับเนาะว่าแต่ละคำสั่งนะครับมันดียังไงนะครับก็คือทั่วไปนะครับเอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนะครับพูดง่ายๆก็คือเอาไว้ดึงหัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับทั่วไปนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าที่ทุกคนดึงหัวนะครับเนาะอยู่คำสั่งทั่วไปได้นะครับเนาะมันจะส่งผลนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทั่วไปถ้าตั้งไม่เป็นนะครับก็คือจะซิปหายเลยนะครับเนาะเสียใจมากๆเลยนะครับถ้าตั้งไม่เป็นนะครับต่อมาก็คือกล้อง red dot นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่180นะครับทุกคนและพี่ลืมบอกไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือตั้งค่าของพี่นะครับเนาะสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็ในคอมนะครับเนาะหรือว่าใน iPad นะครับทุกคนก็ตั้งได้ทุกระบบทุกมือถือในโลกใบนี้ที่เล่นเกม Free Fire ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนต่อมานะครับก็กล้อง red dot นะครับตั้งไปเลย180นะครับเนาะแล้วก็ scope คูณ2นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็ตั้งไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่175นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะและต่อมาเป็น scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 170 ได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเมื่อศัตรูหลุดจาก scope คูณ2ไปแล้วนะครับ scope คูณ4จะได้เข้ามาช่วยหรือว่าปืนนั้นใช้แค่ scope คูณ4นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยู่ที่160 กว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ100ประมาณ167หรือว่า165ก็ได้นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็
ส่วนมุมมองอิสระนะครับก็ตั้งไปเลยอยู่ที่
ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับตั้งไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้แล้วกันนะครับทุกคน
160 นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้มันจะโคตรดีเลยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือจะติดหัวโคตรดีนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับและมาต่อที่ตรงนี้ดีกว่านะครับก็คือการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับเนาะเริ่มต้นนะครับก็คือตัวช่วยเล็งนะครับตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับเนาะปุ่มยิงใช้นะครับก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็กดยิงค้างเพื่อ scope sniper นะครับอันนี้พี่อยากให้เปิดละกันนะครับเนาะเวลาเราสับ sniper หรือว่ากดยิงค้างนะครับมันจะได้แนหัวได้นะครับเนาะหรือว่าเล็งหัวได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของปุ่มนะครับสลับอาวุธนะครับทุกคนก็คือสลับอาวุธนะครับเนาะก็ให้เราเปิดแล้วกันนะครับแล้วก็ปุ่ม reload เร็วนะครับเนาะก็คือสำหรับปุ่ม reload เร็วนะครับเนาะก็ให้เราเปิดแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สถานะ reload ตรงเล็งเป้านะครับอันนี้เป็นลูกเล่นแล้วกันนะครับให้เปิดแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็อยากให้เปิดนะครับแต่ไปซ่อนดวงตาเอานะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับก็อยากให้ปิดแล้วกันนะครับเปลี่ยนปืนอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเองนะครับเนาะแนะนำให้ปิดแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จุดนี้สำคัญนะครับทุกคนก็คือเป็นขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่43นะครับเนาะมือถือปัจจุบันที่แบบว่าทุกคนเล่นอยู่ตั้งอยู่ที่53นะครับเนาะและมือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นประจำนะครับเนาะหรือว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่63นะครับทุกคนก็มีขนาดให้เลือกประมาณนี้เลยนะครับแต่ถามว่าพี่แนะนำจริงๆขนาดไหนนะครับก็แนะนำอยู่ที่53แล้วกันนะครับเนาะขนาดนี้นะครับเป็นขนาดที่พี่แนะนำที่สุดแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะหน้าจอแบบไหนอะไรไงนะครับก็ลองตั้ง53ดูนะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะไม่เชื่อลองไปตั้งดูได้นะครับทุกคนเพราะว่าพี่ผ่านมาเยอะแล้วนะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับก็คือรับประกันได้เลยนะครับว่าถ้าตั้งอยู่ที่53นะครับเนาะเข้าหัวดีจริงนะครับเนาะส่วนตำแหน่งการวางปุ่มตอนนี้พี่ขีดลูกศรไว้ให้แล้วนะครับทุกคนก็คือตำแหน่งการวางปุ่มสำคัญเหมือนกันนะครับเนาะถ้าวางไม่เป็นนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวอยู่นะครับแต่เข้ายากมากๆนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็ต้องวางให้เป๊ะนะครับต้องตั้งขนาดปุ่มให้ได้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องตามนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือมาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับกราฟิกมีตามนี้แล้วกันนะครับเนาะมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานมือถือกลางๆเป็นมาตรฐานหรือว่าราบลื่นนะครับเนาะส่วนมือถือแรงเป็นระดับสูงเป็นระดับ max ไปได้เลยนะครับปิดแค่เงาพอนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับมือถือที่มีความแรงนะครับเนาะเล่นไปแล้วไม่กระตุกไม่ร้อนอะไรประมาณนี้นะครับส่วน เรื่อง DPI นะครับเนาะพี่แถมให้ละกันนะครับถ้าเรื่อง DPI นะครับเนาะก็ตามนี้ละกันนะครับเนาะเรื่อง DPI นะครับก็คือ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะระบบ iOS ทั้งหมดทั้งมวลตั้งอยู่ที่ 120 นะครับเนาะแล้วก็ DPI Android นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับก็ลองไปเลือกตั้งดูได้นะครับเนาะตั้งแต่ 400 นะครับเนาะถ้าไม่โดนใจก็ขยับขึ้นมาเป็น 500 600 700 อะไรประมาณนี้ได้นะครับเนาะก็สำหรับตั้งค่าของพี่ไม่อยากตั้งก็ได้ DPI หรือว่าอยากตั้งก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้ง DPI นะครับขึ้นอยู่กับทุกคนเลยนะครับเนาะว่าจะตั้งไม่ตั้งนี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือการ test ของพี่นะครับเนาะถามว่าเข้าหัวดีไหมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะไปได้ทุกสายเลยนะครับ1-4 ได้ 2-4 ได้นะครับเนาะทัวร์นาเมนต์ได้ลง vs 4 vs 4 ได้นะครับเนาะหรือว่าดึงหัวกับเพื่อนได้นะครับเนาะหรือว่าบางจังหวะนะครับเนาะที่เราไม่ดึงหัวนะครับก็มีโอกาสฟลุกติดหัวด้วยนะครับเนาะไม่เชื่อลองเล่นลูกซองบ่อยๆนะครับเนาะมีโอกาสฟลุกติดหัวเยอะมากนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปเล่นมานะครับเรียกได้ว่าบางเกมเราไม่ทันได้ดึงนะครับเนาะก็ฟลุกติดหัวอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อยากให้ลองนะครับอยากลองเปิดใจนะครับเนาะอยากให้ทุกคนเปิดใจลองมาใช้ตั้งค่าของพี่ดูบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย